พระเอกฉีกหนังสือที่ตนเขียน ที่จริงแล้วนางเอกทำทุกอย่างเพื่อประเทศ ไม่ใช่เห็นแก่ตัว เป็นฮองเฮาปีศาจอย่างที่ทุกคนพูดถึง เด็กที่นางเอามาเลี้ยงก็คือหลานของฮ่องเต้หยวนฉี่ ทายาทสกุลฉู่เพียงคนเดียว แต่นางเอกยอมแบกรับคำว่าร้ายของคนในใต้หล้าไว้คนเดียวเพื่ออะไร เด็กน้อยฉงฉางถามนางเอก เหตุใดจึงไม่อธิบาย ให้ราษฎรเข้าใจว่าไม่เคยละโมบโลภมาก นางสอนว่าคำแก้ตัวไม่สำคัญเท่าผลลัพธ์ พระเอกไม่ต้องการให้นางยอมรับเรื่องไม่จริงเหล่านี้ จึงจะเปลี่ยนแปลงชะตาของนางเอกให้ได้ หลี่ยงเกลี้ยกล่อมให้นางเอกยอมปกครองต้าเซิ่งร่วมกับตน นางเอกไม่อาจอยู่ร่วมกับคนที่ฆ่าน้องชายตายได้ หลี่ยงยังคงปฏิเสธหน้าซื่อว่าลู่สือตายเพราะเป่ยเลี่ย นางเอกขอว่าอย่าได้เสแสร้งอีกเลย เพราะนางรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว ย้อนไปรัชศกหยวนฉี่ปีที่หนึ่ง นางเอกดีดพิณในหอจิ้งฮวา เป็นสายลับสืบข่าวให้หลี่ยง ซึ่งขณะนั้นฮ่องเต้หยวนฉี่ไล่ล่าเขามาถึงหอจิ้งฮวา องครักษ์ได้ยินเสียงของแตกด้านบน นางเอกรีบวิ่งขึ้นไปเห็นรอยเลือด จึงหยิบเศษแจกันมาทำร้ายตนเอง เพื่อตบตาพวกองครักษ์ว่าเลือดที่เห็นคือของนาง แต่ความจริงหลี่ยงแอบอยู่ในห้อง องครักษ์ฟ้านเห็นที่กังหันกระดาษ มีตัวอักษรนามเดิมของฮ่องเต้ จึงไม่กล้าพัวพันกับนางต่อไป แล้วเรียกให้องครักษ์หยางพากันจากไปด้วยความนอบน้อม นางเอกพาหลี่ยงออกมาแล้วเล่าว่าที่องครักษ์เหล่านั้นไม่กล้าระรานนาง ก็เพราะกังหันที่อยู่บนโต๊ะ ฮ่องเต้เคยเสด็จมาฟังเพลงที่นี่และชวนนางเข้าวัง แต่นางปฏิเสธ ฮ่องเต้จึงมอบสิ่งนี้ให้ แล้วบอกหากเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ ให้นำกังหันนี้เข้าวังได้เลย และสิ่งนี้จะเป็นยันคุ้มกันนางได้ต่อไป ครั้งแรกนางก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เห็นว่าใช้ประโยชน์ได้จริงๆ หลี่ยงขัดแย้งกับฮ่องเต้หยวนฉี่ เพราะเรื่องทำศึกไปเลี่ย เขาเห็นว่าหากออกศึกตอนนี้จะทำให้ราษฎรต้าเซิ่งต้องเดือดร้อน ตนมีแผนต้องการให้ลู่สือที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับฮ่องเต้ อีกทั้งเคยออกรบชนะ ได้รับความไว้วางใจมาเป็นคนเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ ตอนนี้ส่งคนไปตามลู่สือกลับมาแล้ว เพียงแต่ระยะทางยาวไกล ไม่รู้จะกลับมาทันหรือไม่ นางเอกมีวิธีเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ไม่แน่ว่านางอาจจะโน้มน้าวเขาได้ เมื่อนางเอกออกไปจากห้อง พระเอกใส่หน้ากากเข้ามาลอบทำร้ายหลี่ยง นางเอกเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ที่แท้เขาย้อนเวลามาต้าเซิงอีกครั้ง และคราวนี้กลับมาในช่วงที่นางเอกอายุ ยี่สิบเอ็ด เขาคิดว่าต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับนาง จึงพยายามหาวิธีทำให้นางเอกรู้โฉมหน้าที่แท้จริงของหลี่ยง พระเอกเป็นคนทำแจกันแตก ล่อให้องครักษ์เข้าไปในห้อง แต่ไม่คิดว่านางเอกคอยช่วยเหลือหลี่ยงอยู่ พระเอกจึงใส่หน้ากากเข้ามาลอบฆ่า คาดไม่ถึงนางเอกจำพระเอกได้ นางเอกบอกให้หลี่ยงรีบไปเพื่อองครักษ์ย้อนกลับมาที่นี่นางเคยเจอกับพระเอกเมื่อสามปีที่แล้วบัดนี้หน้าตาเขาก็ยังเหมือนเมื่อสามปีก่อนไม่มีผิดพระเอกเห็นคืนนี้เป็นคืนสร้างซื่อจึงจะพานางไปยังที่แห่งหนึ่งทั้งสองวิ่งฝ่าสายฝนกันไปที่หอสูงเมื่อมองดูผู้คนเบื้องล่างนางเอกบอกความจริงชอบเดินถนนฉลองคืนสร้างซื่อกับคนรักใส่ชุดโปรดเดินไปตามถนนอย่างมีความสุขเหมือนคนทั่วไปกินมื้อค่ำกับไข่ต้มผักจี้ชัยเดินเที่ยวตลาดตอนกลางคืนหากกิ่งหลิวปรับพรมน้ำฝนพระเอกคิดถึงคราวที่ย้อนเวลามาครั้งแรกนางเอกทำเช่นนั้นกับตนเพราะถือว่าตนคือคนรักของนางพระเอกจะชวนนางออกไปทำสิ่งเหล่านั้นในตอนนี้แต่นางเอกเห็นว่าดึกแล้วยังมีเวลาในอนาคตอีกมากพระเอกคิดในใจหวังให้ตนกับนางยังมีวันเวลาที่ดีต่อไปแล้วตั้งใจว่าจะต้องกำจัดหลี่ยงให้ได้ นางเอกอยากรู้เหตุใดพระเอกต้องฆ่าหลี่ยงพระเอกถามกลับเหตุใดนางจึงเชื่อเขานางเอกรู้จักหลี่ยงมาสามปีเขามีความรู้ความสามารถและเห็นใจราษฎรอีกทั้งยังพานางกับลู่สือมาใช้ชีวิตที่เมืองหลวงแม้จะได้เป็นเสนาบดีแล้วก็ยังไม่ลืมราษฎรและยังรับลู่สือเป็นลูกบุญธรรมนับว่าเป็นขุนนางที่ดีคนหนึ่งเพื่อฟื้นฟูต้าเซิงเขาให้นางเป็นสายลับรวบรวมข่าวจากพวกขุนนางที่มาหอจิ้งฮวาและหลักฐานทุจริตทุกอย่างพระเอกบอกที่เขาทำเช่นนี้ก็เพื่อใช้เป็นเครื่องมือเสริมฐานอำนาจให้ตัวเองหากเมื่อใดพวกนางหมดประโยชน์หรือไม่เชื่อฟังก็จะกำจัดทิ้งเขาสมคบกับเป่ยเลี่ยแม้วันนี้ยังไม่ได้ทำแต่อนาคตเขาจะต้องทำแน่ทำไมนางเอกถึงไม่เชื่อนางเอกเห็นพระเอกกล่าวหาลอยๆไม่มีหลักฐานก็ตำหนิที่เขาไม่มีเหตุผลพระเอกไม่สามารถอธิบายได้ว่าตนรู้อนาคตจึงบอกหากตนจะฆ่าหลี่ยงนางเอกจะทำยังไงนางเอกยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าเขาไม่มีเหตุผลสามปีก่อนพระเอกจากไปไม่ล่ำลาไม่เคยถามว่านางใช้ชีวิตยังไงในเมื่อเขาเป็นคนบอกทำอะไรต้องมีหลักฐานเป็นไปตามกฎหมายต้าเซิงแต่ตอนนี้กลับใส่ร้ายคนบริสุทธิ์โดยไม่มีหลักฐานหากยังยืนกรานจะฆ่าหลี่ยงนางก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ นางเอกคิดทบทวนว่าปกติพระเอกเป็นคนมีเหตุผลเรื่องนี้จะต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่พระเอกเองก็ไม่รู้จะหาวิธีอธิบายให้นางเอกรู้ยังไงแต่หาไม่สามารถเปลี่ยนชะตานางเอกได้การพบกันแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลานานจึงคิดว่าหากขัดขวางนางเอกเข้าวังไม่ต้องเป็นฮองเฮาเรื่องราวหลังจากนั้นคงไม่เกิดขึ้น พระเอกวาดรูปลงบนไข่เป็นใบหน้าสำนึกผิดแล้วฉายคำกลอนเป็นการขอโทษนางเอกที่ผ่านมาตนคิดถึงนางจนนอนไม่หลับได้เจอนางอีกครั้งดีใจยิ่งนักนางเอกเริ่มใจอ่อนและต้องการรู้ว่ากลับมาครั้งนี้เขายังจะจากไปอีกไหมพระเอกเข้าไปกอดนางไว้ไม่ยอมปล่อยแล้วชวนไปทะเลสาบหนานเมิ่งซึ่งเป็นบ้านเกิดของนางเอก อีหวาแจ้งว่าฮ่องเต้รับปากพบนางเอก อีกสิบวันจะมาฟังเพลงที่หอจิ้งฮวา นางเอกกำชับว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้พระเอกรู้ ระหว่างนั่งรถม้าไปทะเลสาบ นางเอกนอนหลับอยู่ข้างๆพระเอก เขาอยากรู้ว่าสเปคชายที่นางเอกชอบเป็นแบบไหน อีวาประชดพระเอกว่าหายไปตั้งนาน เพิ่งจะโผล่มาตอนนี้ หนุ่มที่นางเอกชอบต้องรูปงาม มีสง่าราศี จัดการงานนอกและงานในบ้านได้อย่างดี หนอนหนังสืออ่อนแอนิสัยไม่ดีอย่างพระเอกคงไม่เข้าตา พระเอกตั้งใจจะรั้งนางเอกให้อยู่ในกระท่อมที่ทะเลสาบนี้ให้ได้ นางเอกไม่ได้มาบ้านเก่านานแล้ว แต่ดูเหมือนที่นี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย แต่ในใจพระเอกคิดว่าที่แห่งนี้เปลี่ยนไปจากครั้งก่อนที่ตนมา พระเอกหาปลาได้สองตัวมาทำอาหาร หลายวันที่อยู่ที่นี่ นางเอกชอบการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ พระเอกเห็นว่าหากนางไม่กลับไปเข้าวังเป็นฮองเฮา ได้ใช้ชีวิตอย่างที่นางชอบตลอดไป เขาคิดจะปลูกดอกไม้ อีหวาขัดว่าแต่ก่อนที่นี่ก็มีดอกไม้เยอะแยะ แต่พอนางเอกย้ายเข้าวังก็ขนไปหมด พระเอกชวนนางเอกมาขอพรที่ต้นไม้ริมทะเลสาบ โดยบอกว่าเป็นประเพณีต้าเซิงที่ให้เขียนคำอธิษฐานแขวนไว้ใต้ต้นไม้ พวกนางเอกกล่าวว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย พระเอกได้ยินก็งง และคิดถึงคุณยายขายของที่ตนซื้อหยกชิ้นนั้นมา แอบตำหนิว่าคุณยายมั่วแล้ว ตาเซิงไม่เห็นมีเรื่องนี้เลย พระเอกจึงบอกไหนๆก็มาแล้ว ให้เขียนคำอธิษฐานไว้อย่าบอกใคร ยิ่งแขวนสูงคำอธิษฐานยิ่งเป็นจริง อีหวาเขียนขอให้ลู่สือได้เป็นแม่ทัพใหญ่ไวๆ ส่วนพระเอกขอให้ได้เปลี่ยนแปลงชะตาของนางเอก และได้อยู่กับนางเช่นนี้ตลอดไป หลียงมาหานางเอกแต่พบว่านางกลับไปบ้านเกิด ฉลองเทศกาลสร้างซื่อกับคนรัก เขาโมโหที่เวลานี้ทั้งโดนปลดจากตำแหน่งและถูกตามล่า นางยังมีแก่ใจไปเที่ยวกับแฟน เมื่อถามก็รู้ว่าชายผู้นั้นคือพระเอกคนที่ลอบฆ่าเขา แต่อีกสิบวันนางเอกก็จะต้องกลับมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ที่จะมาฟังเพลงที่หอจิงฮวา หลียงโกรธมากที่รู้ว่าพระเอกคือชายที่นางเอกให้ความสำคัญ ถึงขนาดยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา เจ้าฉีหลงเข้ามาเยาะเย้ยว่าตกอับขนาดนี้ ยังยืนยันว่าไม่ร่วมกับเป่ยเลี่ย อยากจะรู้นักว่านางเอกกับน้องชาย หรือเป่ยเลี่ยจะทำให้เขามีตำแหน่งสูงส่งเหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเดิมได้ พระเอกอยากรู้ว่านางเอกเขียนคำอธิษฐานอะไร จึงแอบมาสอยดูกลางดึก ได้ยินพิราบสื่อสารบินมา แอบอ่านจดหมายก็รู้ว่านางเอกจะเป็นคนน้อมน้าวฮ่องเต้ให้หยุดทำศึกกับเป่ยเลี่ย รุ่งเช้านางเอกได้ยินพระเอกเป่าขลุ่ยด้วยเสียงที่ผิดเพี้ยน ก็รู้ว่าเขามีความในใจ จากลำดับเสียงที่เพี้ยนไป ซึ่งเขาเป็นคนสอนให้นางถอดความหมายจากโน้ตเพลง พระเอกถามนางเอกอยากมีชีวิตแบบไหน นางต้องการใช้ชีวิตเรียบง่าย เป็นสุขและอิสระ ไม่จำเป็นต้องร่ำรวย ได้อยู่กับครอบครัวก็พอแล้ว ส่วนพระเอกเกิดมาก็ไม่มีพ่อแม่ จึงเอาแต่เรียนเพื่อทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ แต่ดูเหมือนหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ จึงไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการจริงๆ จนกระทั่งมาพบกับนางเอก ไม่กี่วันที่ได้อยู่ที่นี่ ตนมีความสุขมาก นางเอกก็มีความสุขเช่นกัน จึงชวนว่าไม่ต้องกลับไปเมืองหลวง อยู่ที่นี่มีความสุขตราบนานเท่านาน นางเอกมีท่าทีลังเล เพราะมีภารกิจต้องทำที่นั่น พระเอกถามหากสามารถโน้มน้าวฮ่องเต้ไม่ทำศึกได้ นางจะกลับมาอยู่ที่นี่ตลอดไปไหม นางเอกไม่อาจรับปาก เพราะไม่ว่าเรื่องบุญคุณส่วนตัว หรือบ้านเมืองก็ต้องอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยหลี่ยง พระเอกบอกตนมีวิธีหยุดยั้งเรื่องนี้ หากทำสำเร็จนางเอกจะยินยอมทำตามสิ่งที่ตนขอร้องหรือไม่ นางเอกไม่ตอบและอยากกลับไปเมืองหลวง ดูว่าพระเอกจะมีแผนการอะไร แล้ว อี พี ที่แปดก็จบลง ติดตามเพลงรักพร่างกาล อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ